โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่น Nakroth กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมกดมาในห้อง Supreme นะครับผม ไอดีผมก็ประมาณ ห้าสิบสี่ ดาวนะครับ ถ้าผมชนะตอนนี้ก็จะขึ้น ห้าสิบห้า ดาวเนาะ ทีมผมก็ Supreme หมดเลยนะครับผมทีมตรงข้ามก็น่าจะ Supreme หมดเช่นกันนะ ตึงๆไปนะครับเกมนี้มาอย่างแรกเลยแล้วก็ เริ่ม buff blue นะครับ basic ของ Nakroth นะ ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับของผมตั้งตรงกลางหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นเป็นดาบถึกนะครับ เพราะว่าเราเจออ้อยดาบถึกก็สู้อ้อยได้ดีนะ
ไอ้คือน้องรอเลย
ผมก็จะ up skill สองมานะครับ แล้วก็วินาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ก็สไลด์รอได้เลยนะครับ buff ก็จะเกิดพอดีตอน skill สองเรา passive หมดนะ
มาแล้ว
แล้วก็จะสไลด์ได้ต่อเนื่องนะครับ โหเรื่อยๆผม ผมไม่มี skill ช่วยอะดิ โหเอาสุดมากลิกเตอร์ โอ้เรียบร้อยเรื่อยๆเราโดน skill สองผม cooldown นะครับเมื่อกี้ผมไม่มีอะไรช่วยเลยอะ ไหลลงเลสเลยนะครับแบบนี้ แล้วค่อยกลับไปฟาร์ม creep สองตัวข้างบนอีกที แล้วค่อยไปเติมเลนมังกรนะ โอ้โหซีเนียลผมโดนมา เราต้องไปช่วยนะ
ฮิวฮิว
ลิกเตอร์งัดไปแล้วหนึ่งทีครับ งัดไปแล้วสองที นี้เขาหมดแล้ว โอเค ถอยเลยเพื่อน วิ mage เขา flicker แล้ว อย่างนี้คุ้มนะครับ เราได้ลิกเตอร์แล้วก็ได้ flicker mage มาด้วย เอ้ยผมรอตอด พอหมดได้เนี่ยปึ๊บ เราตอดแต่เขาเจ็บก็พอแล้วนะครับ เราไม่ต้องเข้าสุดนะ
จับแน่
แล้วก็กลับมาฟาร์มเลสเลยนะ
เลยเหรอ
ตอนนี้ผมจะขึ้นเป็นโอนิอาร์มก่อนนะครับ เราเจออ้อยนะครับ เกมนี้ Nakroth นี่ถือว่าเป็นตัวที่สู้อ้อยได้ค่อนข้างดีนะครับ เชิงมาสู้อ้อยได้เลยนะ ฟาร์มตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปตี creep เล็กสองตัวที่เหลือนะครับ แล้วก็จะไปจบเลนมังกรพอดีนะครับ เราจะไปล้อเล่นเลนมังกรนะตอนนี้ อ้อยเขาก็ฟาร์มจบเลนบนเหมือนกันนะครับ ผมว่าเลนบนนี่ fight มันแน่ๆ ตี creep ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวรอเล่นบนได้เลยครับ เพราะว่าลมกับ mage เราขึ้นมาเติมแล้ว ออยเขาใส่ก่อนแล้วว่ารอดปะเนี่ย โอเค flicker รอดอยู่ น่าจะได้อุสูนะครับ โอ้ยเหยียบไปโดน โอเคแต่เขา flicker ไปแล้วครับ โอ้โหลิกเตอร์มาเติม เรียบร้อย carry ผม โอ้ carry ผมตายครับ ผมต้องถอยก่อนนะ offlane เขามาเติมไวมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอฟอร์เรสเราเคลียร์กลางเสร็จก็น่าจะเวลสี่พอดี เดี๋ยวรอเล่นมาก่อนครับ เดี๋ยวรอเขาเปิดก่อนนะ ตี blue รอครับไม่ต้องรีบ ฟอร์เรนเราแปนติดแล้วนะ เดี๋ยวเก็บ punish ไวรัสมาก่อนนะครับ อุ้ยตัวนั้นสวยมาก รอเชิญครับ เราไม่ต้องรีบเปิดนะครับมาก่อนอ่ะ มูหลาดมั่วเนี่ย โอเคเราได้มูหลาดไปครับ ออย ulti ไปแล้ว ต้องออกก่อนวะลิเตอร์ ลิเตอร์หมดแล้วนะเขากัดไปสองรอบแล้วครับ ถ้าไม่มี flick ก็คือตาย เรียบร้อยครับผม อ้อยมากดตีหลบซีซีครับ โอเค ได้อ้อยมา ได้ triple kill นะ fight นี้ ได้มังกรด้วยโคตรคุ้มอ่ะ ป่าเขาตายอย่างนี้เราตีกลางเสร็จเรารีบเข้า blue เลยนะ พยายามดู timing ป่าตรงข้ามดีๆนะครับ ว่าเขาฟาร์มเริ่ม buff ไหน เพราะว่าเวลาเราชนะ fight แล้วก็จะสามารถเข้ามา mage ได้แบบนี้เลยนะ เฮ้ยซีเนียลผมเล่นลึกจัด ulti ไปแล้ว เขาน่าจะเอียงลงล่างเพื่อมารับ wave ผมน่าจะคัดได้ได้มูหลัดนะครับอย่างนี้อุ้ยโอ้โหไม่ตาย ตายเองไหมเนี่ย โอ้ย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 เกือบตาย อ้อยยังไม่ได้ ulti โอ้ย ulti รี skill ครับ รอดไหม หวังว่าจะไม่เจอพ่อมดตรงนี้โอเคไม่มารอดเฉยเลยเกือบตายนะครับเมื่อกี้เล่นเยอะไปหน่อย โหแต่ซีเนลเราตายแทน อ้อยเหมือนจะมานะครับดึงเลสรอเชิง ดึงออกมาไกลๆนะครับอ้อยเมื่อกี้โผล่แถวๆนี้นะ ตรงข้างบน buff แดงผมอะ เมื่อกี้กด ulti เพื่อรี skill นะครับแล้วก็ลด damage ด้วยนะก็เลยออกมาได้นะครับ คือถ้าผมตายเมื่อกี้คือแบบโดน shutdown เลยนะ ต้นเกมไม่มีอะไรมากครับฟาร์มฟาร์มไปนะ เรา buff blue เกิดครับผม เราสู่ ulti ไปแล้ว ลาก buff เข้ามาตีในพุ่มนะครับมันจะ safe กว่านะ โห carry ผมโดนแม็กไปเนี่ย เอ้ยมันแม็ก carry ผม โอเคแลกได้อยู่ถือว่าโอเคอยู่ครับ อย่างนี้ก็รับ wave บนหมดเลยนะครับ กลิ่นเงินมันหอมหวาน เฮ้ยฟอร์เรนเรา solo queue มูลาดไปแล้วนะครับเลนล่างตึงจัด เราดูเชิงก่อนนะครับอ้อยเขาอยู่นี่เพื่อนเราจะตีป้อมเหรอ creep ไม่มีอะ ลิเลียอย่าเพิ่งเพื่อนอุ๊ยอ้อยเจ็บมากอะโดนลิเลียโป๊ะไปเขาเจ็บเลยนะอ้อยอะ สามวิ buff ฟ้าเขาจะเกิดนะครับฟอร์เรนแล้วเข้าไปตีรอให้แหละ เวลาเล่นnakrothแล้วเกมนำเนี่ยก็แนะนำให้เวทป่าเดรัวนะครับเพราะว่ามันเวทป่าง่ายนะตัวมันว่องไวนะครับมันเวทง่ายแล้วก็หนีออกมาง่ายนะไม่เหมือนตัวอื่นๆนะครับที่เข้าไปแล้วออกยากอะไรประมาณนี้ เวทเสร็จก็ไหลมาเล่นล่างเลยนะครับตอนนี้คือแบบ timing ดีจะจัดอะ เราครับเขายังไม่รู้นะว่าผมอยู่ตรงนี้ งัดมูลาดก่อนเลย วายติวแล้วครับผมผมขอยัดแม็กเลยแล้วกัน อุ้ยซีเนลลงสวยมาก โฟกัส mage เขาก่อนเลยนะครับอย่างนี้อุ้ยมีลิกเตอร์มาอย่างนี้ต้องหลบก่อนนะ ไม่ได้นะครับ ดึงรอเพื่อนนะ ได้ mage เขาปะเนี่ย โอ้โหพอมดเขา flicker ลิกเตอร์โอ้ยลิกเตอร์ก็โอ้โห skill มันเยอะจังวะอุ้ยแต่ฟอร์เรนเรา solo queue มูลาดคาป้อม อุ้ยลิเลียเราเก็บพอมดได้เชี่ยโคตรคุ้มอ่ะ แถมได้ป้อมล่างด้วยนะครับลิเลียก็น่าจะได้ป้อมกลางด้วยคือแบบคุ้มมากนะครับ fight เนี่ย เดี๋ยวทำ wave ล่างรอไปเลย เผลอๆอาจจะได้ป้อมด้วย อ้อยเข้ามาผมสู้อ้อยเขาได้นะตอนนี้เงินผมเยอะละ เจอหน้าลิกเตอร์ครับใส่ไปก่อนเลยละกันของเราเยอะเราไม่ต้องกลัวนะมาดิมาดิเอาหรอเอาหรอเอาหรอยังไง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  โอ้ยเชิงกันจัด ลิเลียเราไปดักเลยแล้วนะตอนนี้ รอดูครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เป็นอย่างนี้ได้บนฟรีเนี่ยเขาโผล่ล่างหนึ่งกลางสองตัว บนฟรีนะครับเฮ้ยได้ปะ โห ulti โอเคได้มาอยู่ ต้องถอยกันนะครับเดี๋ยวโดนเอลสูซูม อุ้ยเชื่อมจิตเหรอโทษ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 เชื่อเมื่อกี้เพื่อนเชื่อมจิตนะผมนะ เดี๋ยวตีมังกรเสร็จแล้วก็กลับไปฟาร์ม timing ของเราเหมือนเดิมนะครับตี blue เสร็จก็ลงเลนนะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
Nakroth ผมก็จัดไปห้า kill แล้วตอนนี้ถือว่าเกิดไวพอสมควรนะ ลงไปฟาร์มแดงต่อครับผมชิวๆครับตอนนี้ถ้าไม่มี fight แล้วก็ฟาร์มนะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
Dark เกิดแล้วก็เก็บสอง object เลยนะครับเกมนำเราไม่ต้องกลัวนะ โอ้โห carry ผมไปหลุดเดี่ยวอะไรข้างบนวะน่ะ ซีเนียลเรา warp ลงมาเติมอยู่นะครับ โอ้โหจะสุดจะตายแล้วว่ะเรารับซีเนียลได้ปะ โฟกัส mage ก่อนครับ โอ้โหผมไก่จะดัก flicker โอเคได้ mage อยู่ โอ้แต่ก็ไม่รอด ที่ผม ulti ไปเมื่อกี้คือ ulti ดัก flicker เขานะครับผมคิดว่าเขาจะ flicker ไปทางนั้นนะแต่เขาไม่ flick นะเขาน่าจะ flick ไปแล้วหรือเปล่า ผมโดน shutdown ไปแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องดีนะโดน shutdown อ่ะ คือถ้าแบบเล่นป่าเราฆ่าเยอะๆต้นเกมแล้วเราตายเนี่ยคือแบบฝ่ายตรงข้ามจะได้เงินเยอะนะ แล้วยิ่งถ้าเป็นป่าหรือว่า carry shutdown เราได้เนี่ยเงินเขาก็จะกลับมาไวนะครับ ทำ wave บนเสร็จแล้วก็ลงไปเอา dark ได้เนี่ยเพื่อนโซนให้อยู่เพราะว่า wave บนก็เข้าด้วยตีรอเลยเพื่อน ตีรอเลยครับตี dark รอเลยครับ เพื่อนเราใส่แล้วเว้ยใจเย็นใจเย็นเอา dark ก่อนครับ ค่อยๆเล่นนะครับเราไม่ต้องรีบเล่น แบบถ้าเราไปเสีย fight ให้เขานี่ครับฟื้นกลับมาไวมากเลยนะ creep lane ไหนตกแล้วก็มาทำเลนนะ Nakroth เป็นตัวที่ทำ wave โหดนะครับเพราะว่าตัวมันแบบค่อนข้างจะไวเนาะถ้ายิ่งออกรองเท้านี่มันก็จะเติมไวมากเราสามารถแบบไปทำ wave แล้วก็ไปเติมเพื่อนได้ไวสุดๆเขาโผล่กลางกันเยอะนะอย่างนี้เรายึดพุ่มรอป้อมได้นะครับเพราะว่าเราทำ wave มาแล้ว ในป้อมฟรีนะครับอย่างนี้อุ้ยฮะซีเนลผมมาแต่แสงนะตัวไม่มานะครับซีเนลอ่ะอ๋อตัวตายไปแล้วนะ เลนกลางมี Vanguard ดันมาอยู่นะเราน่าจะกดดันเอาป้อมได้ อุ้ยเขาเห็น creep แล้วเนี่ย โอ้ยซูมไปไหน รอครับเราไม่ต้องรีบโผล่นะ งัดอ้อยได้โอ้โหซีซีโอ้อย่างนี้ผมโอ้โหรอดยากว่ะอย่างนี้โอ้พลาดว่ะช็อตนี้พลาดว่ะ โอ้ผม ping ว่าขอโทษเพื่อนร่วมทีมแป๊บนึง ping ครับโทษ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 
โจมตี
เฮ้ยเขาตีมังกรเหรอ มูลาสับแล้วเอ้ยมูลาหมดอ่ะน่ะ มูลาติดมูลาติดออกไปได้ โอ้โห skill หนึ่ง cooldown โคตรไว อย่างนี้ขออนุญาตสวมมังกรเลยครับโอเคครับเราได้มังกรมาฟรี wave บนชนนะครับเดี๋ยวเราต้องไปทำนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอลสูอยู่บนเอ้ยอย่างนี้ผมปาดเอลสูได้เนี่ย ปรับเอาไว้ไม่ติดขี้หรอ เขาโผล่ล่างเยอะจัดเลยครับอย่างนี้เราน่าจะโอ้คลิปหมดกะแบบจะเอาป้อมบนสักหน่อยเดี๋ยวป้อมกลางแทน เดี๋ยวคลิปมาครับป้อมกลาง รอคลิปมา โอ้โห carry กับฟอร์เรนเราตายว่าเพื่อนเราเล่นเยอะจัดเลยนะครับคือเล่นไม่ค่อยรอนะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวสู่ได้โอเคได้เอลสูมาครับ ไหลเข้ากลางต่อเลยนะอย่างนี้เพราะว่าเราทำ wave มาแล้วเมื่อกี้ เห็นไหมครับอันนี้คือข้อดีของการทำ wave นะถ้าเราทำ wave มันจะไถ่ป้อมได้ง่ายนะครับเวลาเราชนะ fight หรือว่าเราได้ kill แล้วก็ถอยมาเอาป้อมต่อได้ โอ้ mage เราโดนอีกแล้วโดน shutdown ด้วยถอยเลยครับถอยเลยครับโอ้อย่างนี้ต้องช่วยเนี่ย รอช่วยครับรอคัดพ่อมดให้ เพื่อเปิดได้พ่อมดได้เนี่ย โอเคได้พ่อมดมาอยู่ โอ้โหอย่างนี้ต้องทิ้งว่าผมไม่มี skill เล่นแล้วอ่ะไม่มี skill ช่วยแล้วด้วย ต้องทิ้งนะครับ มาแต่ใส่อีกไหมเนี่ย เฮ้ยตัวมาว่ะรอบนี้ตัวมาตีไปก่อนสองทีโอเคเอสเนียเรารอดเฉยเลย ไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้เราได้พ่อมดมาก็ถือว่าดีมากเลยนะ เวทครับผม เห็นไหมครับคือตอนนี้ผมเน้นทำ wave อย่างเดียวเลยนะ เน้นแบบเคลียร์เติมเคลียร์เติมนะครับnakroth ก็เล่นประมาณนี้ได้นะเวลาเกมตามก็สามารถเล่นประมาณนี้ได้ เดี๋ยวตี buff ฟ้าเสร็จแล้วก็ลงไปเอา dark ต่อนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที Punish ยังไม่พร้อม skill
โอ้โหสลิมเราเอาแล้วเว้ยสลิมผมหลุดเดี่ยวอีกแล้ว ตี dark ช้ามากเลยนะไม่มีใครช่วยผมตีอะลิเลียผมเป็นรับ wave ล่างนะครับกลิ่นเงินมันหอมหวานมาก เราอยู่ล่างหมดเลยนะครับอย่างนี้เราปล่อย dark บนเลย หนักเงามูลาได้เนี่ย โอ้โหไม่มาว่ะโอ้ยโอ้ยโดนปาดทีนึงคือแบบเจ็บมากขอลิเตอร์ได้ปะ โอเคได้ลิเตอร์มาถอยเพื่อน ได้แล้วถอยได้แล้วถอย ผมไม่มีเลือดเล่นแล้วนะครับแล้วก็มาทำ wave นะ ทำ wave กลางแล้วก็ทำ wave บนนะครับ โหเพื่อนเราใส่สุดมาก บนฟรีครับอย่างนี้ ไหลเข้ากลางต่อได้เนี่ย อุ้ยมูลาดปาดโคตรแรงปาดทีนึงโอ้ยไม่ตายเรียนเราตายแทน เอลสูเขาให้คมจัดเลยว่าเมื่อกี้ผมคิดว่าจะแบบปาดอ้อยถึงนะปาดไม่ถึงเฉยถ้าผมปาดอ้อยถึงนี่อ้อยตายได้เลยนะครับเมื่อกี้ ของเขามาแล้วนะครับตอนนี้คือเราจะไฟท์ตรงๆกับเขายากแล้วนะของเราไม่ได้นำแล้วนะครับมีแต่เงินผมที่นำตอนนี้เงินผมหมื่นแล้วอะ ผมต้องรับกลางนะกลางเข้านะครับไม่รู้ว่าจะโดนไหมตอนเนี้ย น่าไงโดนจริงรับกลางก็เจ็บแล้วนะตอนเนี้ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โอ้โดนลัดบูอีกชิบหายแล้ว ผมไม่ได้กด punish นะเมื่อกี้กะแบบจะสไลด์ skill สองปาดมูลาดหนึ่งทีนะครับ ปาดตอนเขากด skill สองพอดีนะเมื่อกี้ โอ้ยเพื่อนเราใส่แล้วเว้ย ทำ wave ก่อนนะครับก่อนจะเล่น โหไม่ได้ได้ว่ะ โอ้โหปาดเช็คซะด้วยตอบไปก่อนเนี่ยโอ้โหปาดปู่ไม่เข้าเลยออกของอะไรมาเนี่ย แม็กเลยละกัน โอ้จะตายจะตายจะตาย ผมต้องถอยมาดูดเลือดก่อนนะครับ ผมจะตายแล้วอะ warp เลยดีกว่า เฮ้ยเคลลี่ผมโอ้เรียบร้อยหลุดเดี่ยวโรนัลโดอีกแล้ว ทำไมเพื่อนเราเล่นแปลกๆวะตอนนี้ ไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นใจเย็นใจเย็น โอ้โหเพื่อนเราใส่ยับเลยเว้ย ไปแล้วเว้ยเซเนลผมก็เรียกผมไปแล้วขอป้อมได้ปะล่ะ ขอป้อมล่างก็ได้ ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอ set fight ใหม่เพราะว่าก่อเกิดผมจะมาละถ้าก่อเกิดผมมานี่ผมใส่สูตรให้ได้อะ อุ้ยติดทีสองพันหนึ่งมูลาดโดนผมตีติดทีเฉยเลย ค่อยๆเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก๊อตเกิดแล้วถ้าเราตายทำให้ก๊อตเกิดนี่เราจะเสียหายหนักนะ โอ้ฮะโห ผมเพิ่งพูดไปหยกๆชิบหายแล้วเผลอๆเสียก๊อตได้เลยนะครับเนี่ย ลิเตอร์อยู่พุ่มขวาครับตอดไปทีนึงแล้วก็ออกนะ รอสับเคียวครับผม เฮ้ยเว็บบนเข้านะครับอย่างนี้ผมรอซื้อให้ได้ ดึงความสนใจครับ พ่อมดไปว่ะจบได้ปะเนี่ยเฮ้ยฟอเรนคัทให้อยู่ครับเราหาตัว warp เลยนะมีใคร warp แถวนี้ไหม โอเค โอ้โหจบเฉย คือแบบเนียนมากเลยนะทีมเราไม่รู้ทีมตรงข้ามไม่รู้นะครับเมื่อกี้ ผมไปดูอีกทีคือแบบคลิปก็ดันเข้าป้อมแล้วนะ มาแล้วครับดาวที่ห้าสิบห้าของผมโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ